อ่าน้ำต้นไหนอยครับ
สวัสดีครับ ผมลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามสิบ
เป็นไงมาสอบเกินไปเท่าไหร่พี่
จุดสาม
จุดสามนะก็แป๊บเดียว
ครับ ครับ
น้ำหนักนี้ต้องคุมกี่โลแล้วเนี่ย
ก็สามสี่โลครับสาม
สามสี่โลนะก็ยังสบายอยู่ไหมสามสิบ
ครับ ก็สบายครับ
สบายนะ วันนี้เจอกับ
ศุภชัยเล็ก
อ่ะก็เจอคู่ปรับเก่าเขาอยากจะแก้มือ
ครับ ครับ
แล้วไปเกิดอะไรขึ้นไฟท์ที่เจอเขาไฟท์ที่แล้ว
ก็ชนะพลิกครับ
ชนะพลิกมาไปชนะยังไงวันนั้น
ครับ ก็ยกห้าเตะครับ
อืมเฉือนแข้งกันไป
ครับ ครับ
นะวันนี้มาเจออีกครั้งหนึ่งไฟท์ที่แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีแข้งซ้ายครับ
มีแข้งซ้ายแล้วเราแก้ด้วยอะไรวันนั้น
ครับ ก็แข้งขวานี่แหละครับ
อืม แก้ก็บังแล้วก็โต้ด้วยขวา
ครับ
อาศัยชิงจังหวะ
ครับ
เก๋าไหม <laughs> เออ แล้วก็ชนะใครมาอีกนะ
ก็อะไรไฟต์ไฟต์ล่าสุด
ซูเปอร์บอล
ซูเปอร์บอน
เออ ก็สองไฟต์
ครับ
อัดฉีดรวมๆเท่าไหร่แล้วสองไฟต์นี้
สองแสนครับ
สองแสนเลยนะ ความมั่นใจกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่ก็เต็มร้อยเลยเราซ้อมอยู่ที่เดิม
ครับ ครับ ครับ
สิงห์ห้องสี่ป้องซ้อมมีใครบ้างครับ
ครับ ก็มีผู้ใหญ่แล้วก็มีช้างศึกแล้วก็มีนักมวยในค่ายครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันครับไฟต์นี้
ก็ต่อยไฟต์ที่แล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆซ้อมให้น้องๆให้ครับ
ก็ซ้อมต่อเลยไม่ได้ปล่อยไปไหน
ครับ ครับ
นะก็มีน้องในค่ายก็ช่วยกันซ้อม
ครับ
นะวันนี้เก็บตัวรวมๆมากี่วันเนี่ย
ก็ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะครับ
ครับผมร่างกายก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า
ครับ
ชกต่อเลย
ครับ
อายุอะไรพี่
สามเจ็ดครับ
คนจังหวัด
หนองม่วงลพบุรีครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบสามหกสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบ
เราชกมวยกี่ร้อยแล้ว
ก็เยอะครับจำไม่ได้ครับครับ
สองร้อยสามร้อยนะ ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับพี่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับไฟต์นี้ครับ
ครับผมย้ำแค้นนะ
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับย้ำตัวไหนอยครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับศุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ครับ
ครับวันนี้ชกพิกา
ร้อยสามสิบปอนด์ครับ
เป็นไงครับ เกินไป
ศูนย์จุดสี่ครับ
อ่า ก็นิดหน่อย
ครับผม
คุมมากี่โลเองพิกัดสามร้อยสามสิบเนี่ย
ผมมาสามสี่โลได้ครับ
สามสี่โลนะ ถือว่าต่ำสุดหรือยัง
ก็พอดีนะครับ
ก็พอดีแล้วนะ วันนี้เจอกับ
ลูกนิมิตครับ
อ่า เจอปีเขาเคยเจอมาไหม
เคยแพ้มาล่าสุดเลยครับ
เคยแพ้มาล่าสุดเลย เป็นไงเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับตกใจนิดหน่อยครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เราคิดว่าเป็นไง
ก็คิดว่าน่าผ่านอยู่ครับ
เออ นะ แต่บรรยากาศมันไม่พาไป นะ วันนี้ต้องมาแก้มือกัน พิกัดเดิมไหม
ครับเดิมครับ
พิกัดเดิม พี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ที่แล้วเนี่ย
ก็มีแข้งมีเข่าอะไรครับ
อืม แล้วเราคิดว่าจะแก้ไงดีวันนี้
ก็รอดูบนเวทีเลยครับ
เราดูบนเวทีนะ แล้วเราซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
ซ้อมได้กี่วันไฟต์นี้
ซ้อมราวๆสองสามอาทิตย์ได้ครับ
อ่ะก็ซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับ คิดว่าล้างแค้นได้
ครับผม
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยหกสิบสี่ครับ
โหสี่นะเป็นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยร้อยกว่าได้
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ